สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมาเล่นรถบังคับนะครับไม่ใช่การเล่นธรรมดานะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันรถบังคับ อาร์ ซี แบบ Scale นะครับแข่งแบบเสมือนจริงนะครับวันนี้เราจะมาแข่งขันกันที่งาน ที อาร์ เอ็กซ์ Meeting ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จะลองลงแข่งเจ้ารถบังคับ Scale ตัวนี้นะครับโอ้โหเนี่ยคันนี้ที่พี่บอยรีวิวไปนะครับน้องไข่ดำจูเนียร์มากับพี่ไข่ดำบิ๊กบึ้ม <laughs> ชอบอะไรดำๆเนี่ยขนาดเมียยังดำเลยอะ โอ้โหสนามโคตรอลังการเลยครับเดี๋ยวผมจะลองลงไปวิ่งนะครับครั้งแรกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนี่รถเราอ่ะมีคันนี้คันเดียวดูฝั่งนี้ นี่นี่คือกล้อง <laughs> เราไม่เน้นรถเราเน้นภาพเพราะเราเป็นคนสร้างภาพนะครับเดี๋ยวเราจะลองลงไปเล่นดูว่า มันจะเป็นยังไงมันจะคว่ำหรือเปล่าครับไป เดี๋ยวครับเราจะอยู่ที่จุด start point กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปโอ้แค่สตาร์ทนี้คือหินทั้งนั้นเลยไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยลองดู นี่แค่จุดสตาร์ทก็ยากแล้วนะครับ ค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆไป เวลาเล่นรถ Scale เนี่ยมันต้อง feel เหมือนกับว่าเราขับรถจริงไม่ใช่แบบว่าเห็นรถบังคับตะบี้ตะบันวิ่ง ไปมันไม่ได้มันต้องแบบ feeling การเล่นนิดนึงอ่า ดุดันไม่เกรงใจใคร ไป โอ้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  ตอนนี้นะครับโหมดที่เราใช้นะครับเป็นโหมดแบบว่า slow นะครับแล้วก็ใช้ diff lock สี่ล้อนะครับ เพื่อให้มันตะกุยไปได้ครับ เฮ้ยเพลินเพลินใช้ได้ อนาคตไกลอนาคตไกลบอกเลยเสียตังค์อีกเยอะ
พื้นที่อย่างนี้คันนี้โอเคอยู่
สูงดีครับไปได้ครับเออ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 ความ ความแล้ว นี่ของผมนี่ขึ้นอย่างนี้ได้นะพี่อย่างนี้ง่ายกว่าเลยเห็นไหม นี่ อ่าเราจะไปให้มันยากทำไมเราก็วิ่งตรงนี้ดิเห็นไหม เนี่ยจบเลยอันนี้ทดลองเล่นเดี๋ยวผมจะลองทำความคุ้นชินกับสนามอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเวลาแข่งจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค รับเสื้อก่อนนะครับผมขอบคุณครับ นี่เสื้อแบบเสื้อสวยๆอืม เรียบร้อยเปลี่ยนชุดแล้วนะครับเสื้ออย่างสวยอะดูดิ ว้าได้สติกเกอร์มาด้วย Traxxas นี่เดี๋ยวจะมาติดรถเลยใครที่อยากมาเล่นรถ Scale นะครับผมแนะนำเลยครับผมว่าเริ่มจากรถที่มันดีๆก่อนแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะฟินติดงี้ ป๊าด ว้าอย่างเมื่อกี้นะครับลองไปเล่นนะครับคันนี้นะครับของเราเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยกสูงขึ้นมาอีกนิ้วนะครับพวกไอหินพวกอะไรพวกนี้เราผ่านได้แบบสบายๆเลยก็น่าจะได้เปรียบคนอื่นเขาอยู่สักนิดหนึ่งอ่าแต่เราเสียเปรียบตรงที่ว่า พวกพี่เขาที่บอกเลยว่าเป็นมืออาชีพครับแล้วเราเนี่ยเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ถ้วยกลับบ้านหรือเปล่ามารอดู
อย่างน้อยได้แล้วเนี่ยสามถ้วยถ้วยมาม่า
ถ้วยมาม่า รสหมูสับรสต้มยำ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศภายในสนามนะครับก็จะมีพี่ๆเขาเนี่ยลงไปเทสรถกันนี่ยังไม่ได้แข่งจริงนะอันนี้แบบโคตรจริงจัง รถคว่ำ แล้วมันเละ ดู เดี๋ยวเราจะต้องทำการล้างก่อนเฮ้ยสนามยากกว่าที่คิดเยอะ อันนี้เรามีล้างอัดฉีดครับแท็กซัสไม่ต้องกลัวเรื่องระบบไฟกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชยานนท์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
โอเค วันนี้จะมาลงแข่งรุ่นอะไรครับเนี่ยนี่ตัวนี้เหรอ อ่าเดี๋ยวแข่งรุ่นเดียวกับพี่บอยใช่ไหมครับ อันนี้เกินเกินเกิน โอเคครับถึงรอบสี่แล้วครับผมผมอยู่ที่คันที่สองนะครับก็จะมีมือโปรอยู่หัวกับท้าย ทั้งคู่เลย พร้อม กดดันจัดอยู่กับมือโปร
อ่าถอยหลังก่อนครับอ่าถอยหลังนะครับครับถอยหลังไปก่อนครับ
อืม เออ
อ่าอ่านั่นแหละนะอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงถอยหลังอีกครับ อ่าคืนครับอ่าคืนเลยหมดเลยหมดเลยหักหมดเลย อีกทีหนึ่ง อ่าโอเคมามามา
จิกเท้าเนี่ยรองเท้าจะทะลุลงไปกับพื้นแล้วเนี่ย โอ้
ใจเย็นใจเย็นพวก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กี่นาทีละ โอ้ยเหลืออีกเยอะ
ทีมหนึ่งก็ชั่วโมงสี่สิบเราทำเวลาไงก็ได้ วิ่งวิ่งนอนนอนก็ยังทัน
ก็ โดนคว่ำ คว่ำไปสองรอบ แล้วก็เนี่ยชนเกตด้วยน่าจะโดนหักคะแนนเยอะอยู่ <laughs> เรารถเดิมๆนี่แกะออกจากกล่องแล้วมาลงเลยโอ้โหได้ขนาดนี้โอเคแล้ว
ห้าขวบเองอ่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วใครเนี่ยเนี่ยดูดิน้องห้าขวบอ่ะคุณพ่อคุณแม่ให้น้องมาเล่นแบบ มันเสริมสร้างจินตนาการของเด็กคือแบบไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะแล้วก็น้องเขาขับบังคับถือว่าดีเลยนะดีในระดับหนึ่งเอาพูดง่ายๆดีกว่าพี่แหม่มอ่ะ <laughs> ดีกว่าพี่แหม่มอ่ะจริงไหม
อันดับที่ห้าได้แก่กลุ่มที่ ทำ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 กลุ่มที่สี่ค่ะนะคะ
กลุ่มที่สี่
ใครรู้ตัวว่ากลุ่มที่สี่
อุ้ย
นะคะพี่ติ๊กนะคะอ่ามีพี่บอยรีวิวได้ที่ห้านะเลิศนะคะแล้วก็พี่พี่ป เหรอนะคะ
นี่ครับผมทีมนี้นะครับเราได้อันดับที่ห้านะครับรอบนี้นะครับผมก็จะมีพี่ดำนะครับมีพี่ม่อนนะครับแล้วก็มีพี่บอยโอ้โห
ยอดเลยครับ
เดี๋ยวปีหน้าเราขอที่หนึ่งนะพี่ทีมนี้
ได้ครับนี่หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม นี่คือ the แบก the แบกของแท้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผมเนี่ยเรียบร้อยโคตรมัน นี่คือสนุกมากนี่คือภาพบรรยากาศภายในงานทั้งหมดนะครับถือว่ามันประทับใจอ่ะแล้วก็ถามว่าถ้าเขามีจัดอีกอ่ะผมมาแน่นอนครับการที่เราเล่นรถบังคับแบบนี้นะครับรถ Scale นะมันไม่ได้แค่การเล่นเว้ยมัน มันมีกิจกรรมมันมีกลุ่มมันมีสังคมก็ถือว่าถือว่าดีอ่ะได้ที่หาว่าได้ที่หาเว้ย
ที่สี่นะคะ